เศษสองร้อยเจ็ดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กอบลินสเลเยอร์เล่มเก้ารังเอกอบลินสเลเยอร์ออกเดินทางไปส่งเสบียงกับสาวเลี้ยงวัวแต่สิ่งที่เขาพบกับเป็นกองทัพกอบลินที่นำโดยออเกอร์มาตามล่า ส่วนทางด้านของนักบวชสาวกับเพื่อนๆกับเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่โดยที่ไม่มีกอบลินสเลเยอร์ เนื้อเรื่องในเล่มนี้หลักๆจะแบ่งออกเป็นสองมุมมองโดยเรื่องราวครึ่งหนึ่งจะเป็นเรื่องราวของกอบลินสเลเยอร์ที่ต้องต่อสู้กับกอบลินพร้อมทั้งปกป้องยังสาวเลี้ยงวัว ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของพวกพ้องนักบวชสาวที่ออกไปผจญภัยโดยที่ไม่มีข่าวจะมีการตัดสลับฉากกันไปมาระหว่างสองมุมมองทำให้เวลาอ่านลุ้นระทึกเพราะถึงฉากที่ไคลแม็กก็จะตัดไปอีกมุมหนึ่ง ที่มีความสนุกและน่าสนใจไม่แพ้กันจึงทำให้เนื้อเรื่องในเล่มนี้มีความสนุกและตื่นเต้นไปอีกแบบมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ ในช่วงฤดูหนาวที่นักผจญภัยมักไม่รับงาน กอบลินสเลเยอร์จึงออกเดินทางไปส่งเสบียงยังต่างหมู่บ้านกับสาวเลี้ยงวัวในตอนแรกสาวเลี้ยงวัวคิดจะแต่งชุดสวยที่เพิ่งซื้อมาใหม่ แต่ต้องพบกับความหนาวเย็นจนสุดท้ายเปลี่ยนเป็นชุดปกติก่อนที่จะออกเดินทางไปกับกอบลินสเลเยอร์แต่ในระหว่างเดินทางกับเกิดสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือรถม้าบรรทุกเสบียงของกอบลินสเลเยอร์ กับสาวเลี้ยงวัวกับโดนกอบลินบุกโจมตีทำให้กอบลินสเลเยอร์ต้องทิ้งรถม้าและพาสาวเลี้ยงวัวเข้าไปหลบยังหมู่บ้านร้างที่กินผจญภัยในขณะที่ทุกคนกับอยู่ว่างในช่วงฤดูหนาว นักบวชสาวที่คุยกับประชาสัมพันธ์สาวหลังเลิกงานจึงขอยืมคู่มือเกี่ยวกับมอนสเตอร์มาศึกษาก่อนที่เธอจะพบยังนักรบมือใหม่กับนักบุญฝึกหัดที่เลื่อนขั้นเป็นระดับดินดำระดับเก้ามาขอความช่วยเหลือ เพราะนักบุญฝึกหัดได้รับคำทำนายที่เป็นบททดสอบจากท่านเทพเจ้าสูงสุดจงไปยอดเขาทางเหนือแต่ด้วยฝีมือของทั้งสองจึงไม่มั่นใจว่าจะสามารถทำภารกิจสำเร็จได้และก็ไม่มีเงินพอที่จะจ้างวานคนอื่นด้วย จึงทำให้กลุ่มของนักบวชสาวที่อยู่ว่างๆที่ประกอบไปด้วยนักธนูเผ่าเอลฟ์นักพรตเผ่าลิซาร์ดแมนและชาแมนเผ่าดวอฟตกลงใจที่จะช่วยเหลือโดยตกลงว่ารางวัลที่ได้จะแบ่งกันจึงทำให้ทั้งหก ออกเดินทางไปผจญภัยยังภูเขาทางเหนือด้านกอบลินสเลเยอร์ที่พายังสาวเลี้ยงวัวเข้าไปหลบยังบ้านร้างต้องซ่อนตัวจากพวกกอบลินได้อาศัยยังบ้านร้างที่พวกมันยังค้นไม่ถึงเข้าไปซ่อนตัว อาศัยยังอาหารเก่าที่เก็บไว้ยังห้องใต้ดิน พวกเนื้อตากแห้งที่พอทานได้ทานประทังหิว ก่อนที่จะลอบฟังแล้วรับทราบว่า พวกกอบลินทำงานให้กับออเกอร์ ซึ่งกอบลินสเลเยอร์เคยฆ่าพี่ชายของมัน จากเหตุการณ์ในเล่มหนึ่งที่เป็นการผจญภัยครั้งแรกกับกลุ่มของนักธนูเผ่าเอลฟ์ก่อนย้ายไปบ้านหลังที่พวกกอบลินค้นหาไปแล้วนอนพักผ่อนหนึ่งคืน เพราะอาศัยยังความขี้เกียจของพวกมันที่มักจะไม่ย้อนกลับมาค้นบ้านที่เคยค้นไปแล้ว ทางด้านของนักบวชสาวที่ออกมาผจญภัยยังภูเขาทางเหนือในระหว่างที่พักอยู่ก็ได้พบกับพรานกระต่ายขาว จึงทำให้ทราบว่า ที่หมู่บ้านของพรานกระต่ายขาวหรือหมู่บ้านมนุษย์กระต่ายกำลังโดนซัสควอตยักษ์ที่เป็นลูกน้องของแม่มดน้ำแข็งมาก่อกวน แล้วพอไปถึงหมู่บ้านมนุษย์กระต่าย ในระหว่างที่กำลังนั่งทานอาหารกันก็พบพวกซัสควอตสาม ตนมาท้าแข่งขันซึ่งถ้าพวกมนุษย์กระต่ายแพ้จะต้องโดนกิน การแข่งขันรอบแรกพวกซัสควอตได้วิ่งแข่งกับมนุษย์กระต่ายตัวหนึ่ง ก่อนที่มนุษย์กระต่ายจะโดนมันกระทืบจนบาดเจ็บวิ่งไม่ได้ก่อนเจอจับกิน นักบวชสาวที่เห็นเช่นนั้นจึงเสนอแผนการขึ้นมาแผนหนึ่ง นักบวชสาวได้ออกไปท้าประลองกับพวกซัสควอตโดยใช้ชื่อว่าโนแมน ด้วยการแข่งประลอง ใครทำให้ใบไม้ของต้นไม้ร่วงก่อนเป็นฝ่ายชนะ แต่ในขณะที่ซัสควอต ตัวหัวหน้ากำลังจะวิ่งออกไปนักบวชสาวกับใช้สลิงขว้างก้อนหินพุ่งไปทำให้ใบไม้ร่วงก่อน ซัสควอตตัวหัวหน้าที่พ่ายแพ้คิดจะมาจัดการกับนักบวชสาว แต่กับโดนก้อนหินพุ่งใส่จนตายไปทันที ทำเอาซัสควอตอีกสองตัวที่เหลือจึงจะมาเล่นงานนักบวชสาว แต่ตัวหนึ่งก็โดนเวทของชาแมนเผ่าดวอฟทำเอาเท้าเหยียบลงไปในพื้นหิมะที่กลายเป็นแอ่งโคลน เจอนักธนูเผ่าเอลเอาเชือกพันจนล้มหมดสติ นักพรตลิศาสตร์แมนจึงพุ่งเข้ามาตัดหัวซัสควอตหัวหน้าที่ตาย ทำเอาอีกตัวที่เหลืออยู่ตกใจกลัวต้องรีบลากพวกของมันที่สลบหนีกลับทันที ทำเอาพรานกระต่ายขาวนักรบมือใหม่และนักบุญฝึกหัดเห็นถึงกับตกใจถึงแผนการที่ขี้โกงของนักบวชสาว แต่นักบวชสาวกลับตอบออกไปเพียงแต่ว่า ก็ฉันไม่ได้แตะอะไรนี่คะ ก่อนที่วันต่อมากอบลินสเลเยอร์จะพายังสาวเลี้ยงวัวเข้าไปหลบอยู่ใต้บ่อน้ำ โดยการอาศัยยังแหวนเวทมนต์ทำให้สามารถหายใจใต้น้ำได้ จึงทำให้เขาพอที่จะสามารถหลับได้อย่างวางใจ ก่อนที่จะได้ยินเสียงที่พวกมันจับเอาหญิงสาวสองคนมาทรมานเพื่อที่จะให้เขาปรากฏตัวกอบลินสเลเยอร์จึงพาสาวเลี้ยงวัวขึ้นจากบ่อน้ำพาแอบออกไปนอกหมู่บ้านเขาได้ทำการขุดน้ำแข็งมาแล้วให้สาวเลี้ยงวัวช่วยขัด พอถึงตอนเช้าวันรุ่งขึ้นที่พวกมันกะจะฆ่าตัวประกัน กอบลินสเลเยอร์จึงให้สาวเลี้ยงวัววิ่งหนีออกไปยังหมู่บ้านใกล้ๆในขณะที่เขาเข้าไปเผชิญหน้ากับออกเกอร์และพวกกอบลินเพื่อช่วยยังหญิงสาวทั้งสอง คนที่โดนจับเป็นตัวประกันก่อนจากกันสาวเลี้ยงวัวได้ถามกอบลินสเลเยอร์ว่าเธอจะกลับมาใช่ไหม กอบลินสเลเยอร์เพียงตอบไปว่าฉันไม่คิดจะแพ้หรอก ด้านของพวกนักบวชสาวที่ทราบเรื่องราวของแม่มดน้ำแข็งกำลังตัดสินใจว่าจะทำยังไงดี เพราะลูกธนูที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านมนุษย์กระต่ายก็โดนพ่อของพรานกระต่ายขาวเอาไปใช้ปราบแม่มดน้ำแข็งแล้วพ่ายแพ้ ตกอยู่ในมือของแม่มดน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว จึงได้บุกขึ้นไปบนภูเขาแล้วนักบวชสาวกับนักธนูเผ่าเอลจึงลอบเข้าไปดูภายในถ้ำก่อนที่จะพบยังแม่มดน้ำแข็งกำลังเด่าทอพวกซัสควอตอยู่ ก่อนที่นักธนูเผ่าเอลจะสังเกตเห็นว่าแม่มดน้ำแข็งไม่มีเงา เมื่อออกมาทุกคนจึงปรึกษาแผนกันว่าเอายังไงดี นักบวชสาวจึงเสนอให้บุกเข้าไปหาธนูให้เจอก่อน ทั้งยังกล่าวอีกว่าต้องมีวิธีอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ ทุกคนอดคิดไม่ได้ถึงสิ่งที่พูดออกมามันไม่แตกต่างไปจากกอบลินสเลเยอร์เลยทำเอานักบวชสาวต้องไอไอขึ้นมานิดๆหลังจากที่ตรวจสอบยังเข้าของในกระเป๋าทั้งหมดแล้วพบว่ามีเทียนหาของ ได้จากเหตุการณ์ที่นักรบมือใหม่ทำดาบหายในท่อระบายน้ำแล้วต้องออกไปตามหา โดยได้เทียนหาของมาจากแม่มดสาว ทุกคนจึงใช้เทียนหาของไปหายังลูกธนูของมนุษย์กระต่ายทันที โดยที่ในระหว่างบุกเข้าไปทั้งนักธนูเผ่าเอลฟ์ นักพรตเผ่าลิซาร์ดแมนและชาแมนเผ่าดวอฟรับหน้าที่หลอกล่อและจัดการกับพวกซัสควอตโดยพวกนักบวชสาวพรานกระต่ายขาว นักรบมือใหม่และนักบุญฝึกหัดต่างอาศัยเทียนหาของไปหายังลูกธนู เมื่อมุ่งเข้าไปในถ้ำที่พวกซัสควอตเข้าไปไม่ได้ แม่มดน้ำแข็งที่เห็นท่าไม่ดีจึงสั่งให้พวกหนูยักษ์ออกมาโจมตี แต่นักรบมือใหม่กับนักบุญฝึกหัดที่มีประสบการณ์กับการจัดการหนูในท่อระบายน้ำสามารถต่อสู้กับพวกมันได้อย่างง่ายดาย นักบวชสาวกับพรานกระต่ายขาวจึงมุ่งหน้าต่อไปจนพบลูกธนูประจำหมู่บ้านที่ทำจากเงิน แม่มดน้ำแข็งที่เห็นท่าไม่ดีจึงแปลงกลายเป็นหมอกจริงๆแล้วเป็นแวมไพร์เข้าหายังนักบวชสาวที่เป็นเหมือนผู้นำแล้วใช้เวททำให้เธอเห็นภาพหลอนของกอบลินสเลเยอร์ที่กำลังได้รับบาดเจ็บ เขายังลูบหัวปลอบโยนเธอทั้งยังห่วงเธอแทนการจัดการก็อบลินแล้วขอให้เธอมอบลูกธนูให้นักบวชขาวจึงใช้เวทฮีลรักษาให้เขาทำเอาแม่มดน้ำแข็งที่โดนเวทฮีลถึงกับกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เพราะนักบวชสาวทราบดีว่ากอบลินสเลเยอร์ไม่มีทางพูดแบบนี้ แล้วนักบวชสาวจึงโยนลูกธนูให้กับพรานกระต่ายขาว พอพรานกระต่ายขาวได้ลูกธนูจึงยิงใส่สังหารแม่มดน้ำแข็งได้สำเร็จ หลังจากที่แม่มดน้ำแข็งตายพวกซัสควอตก็รีบหลบหนีทันที จึงทำให้ทุกคนได้รับชัยชนะและเดินทางกลับยังหมู่บ้านของมนุษย์กระต่าย แต่ในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับทุกคนกลับพบยังควันไฟจากหมู่บ้านร้าง พวกของนักบวชสาว นักธนูเผ่าเอลชาแมนเผ่าดวอฟและนักพรตเผ่าลิซาร์ดจึงตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปดู โดยให้พรานกระต่ายขาวนักรบมือใหม่และนักบุญฝึกหัดที่ไม่เหลือแรงพอต่อสู้ได้ รีบมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านก่อนเพื่อขอความช่วยเหลือ กอบลินสเลเยอร์ที่มุ่งหน้าเข้าไปหาพวกกอบลินสามารถฆ่ามันได้อย่างง่ายดาย เขาที่พุ่งเข้าไปหาออเกอร์กับฉวยจังหวะที่หลบค้อนของมัน แล้วเหยียบค้อนกระโดดข้ามไปยังหญิงสาวสองคนที่เป็นตัวประกันเพื่อช่วยเหลือพวกเธอทั้งสองพาไปหลบยังที่ปลอดภัยก่อน และเมื่อแสงแดดกระทบยังน้ำแข็งที่ขัดจนเงาทำให้เกิดการรวมแสงจนไฟลุกไหม้ทั่วหมู่บ้านเกิดควันไฟที่มากมาย กอบลินสเลเยอร์ได้ออกไปค่อยๆจัดการกับพวกกอบลินและหลอกล่อยังพวกมันกับออเกอร์ให้ออกมาต่อสู้กัน และเมื่อออเกอร์ฟาดค้อนอีกครั้งอย่างสุดแรงก็ทำให้พื้นน้ำแข็งที่พวกมันยืนแตกออก ทุกคนจึงตกลงไปยังแม่น้ำใต้น้ำแข็ง กอบลินสเลเยอร์ที่เตรียมตัวอยู่ก่อนจึงขึ้นจากน้ำเป็นคนแรก แต่สิ่งที่เขาคาดคิดไม่ถึงก็คือออเกอร์กลับทิ้งตัวลงไปยังพื้นดินใต้น้ำและออกแรงกระโดดอย่างสุดแรง พุ่งขึ้นมาเอาค้อนหมายจะฟาดใส่ยังกอบลินสเลเยอร์อีกครั้ง กอบลินสเลเยอร์ได้แต่ยอมรับความตาย เขาคงไม่สามารถกลับไปได้แล้วแต่อยู่ๆกับเกิดประกายแสงสว่างขึ้นทำให้ออเกอร์ต้องหลับตาและเจ็บปวดก่อนที่พวกนักบวชสาวจะมาถึงอย่างรวดเร็วด้วยการทำเลื่อนหิมะตามความคิดของนักบวชสาวและตามการสั่งสอนของ ก็อบลินสเลเยอร์นักธนูเผ่าเอลฟ์จึงทำหน้าที่หลอกล่อออเกอร์แล้วทั้งกอบลินสเลเยอร์กับนักพรตเผ่าลิซาร์ดจึงเอาเชือกมัดขาลากให้ออเกอร์ล้มและล่วงไปในน้ำอีกครั้ง ชาแมนเผ่าดวอฟจึงใช้เวทเรียกภูตโนมทำให้ออเกอร์จมลงไปใต้น้ำขาดอากาศหายใจจนตายก่อนที่ทุกคนจะเดินทางกลับกันด้านของนักรบมือใหม่ นักบุญฝึกหัดและพรานกระต่ายขาวในระหว่างกลับหมู่บ้านก็ได้พบกลุ่มผู้กล้าที่มาจัดการเรื่องฤดูหนาวที่ยาวนานผิดปกติพอดีที่กินนักผจญภัย นักธนูเผ่าเอลฟ์กับรายงานประชาสัมพันธ์สาวถึงนักบวชสาวที่ติดนิสัยเสียของกอบลินสเลเยอร์เข้าให้แล้วในขณะที่นักพรตเผ่าลิซาร์ดปลอบใจว่าได้รับอิทธิพลจากรุ่นพี่ก่อนที่ประชาสัมพันธ์สาวจะสรุปถึงยักษ์ แวมไพร์และออเกอร์ถือว่าเป็นผลงานใหญ่ที่ทุกคนจะสามารถเลื่อนขั้นได้ แต่กลับไม่มีใครอยากเลื่อนขั้นเป็นระดับทอง เพราะไม่อยากมีงานยุ่งยากเหมือนกับพวกผู้กล้า ในขณะที่สาวเลี้ยงวัวกำลังซักผ้ากับได้พบกับเรอาเท่ามาถามถึงนักผจญภัยแปลกๆหมายถึงกอบลินสเลเยอร์ เธอจึงปฏิเสธไปว่าแถวนี้ไม่มีนักผจญภัยแปลกๆก่อนที่เรอาเท่าจะหายไป สาวเลี้ยงวัวจึงตกใจก่อนที่จะฉุกใจคิดได้และรีบเข้าไปทำสตู เมื่อนักผจญภัยที่เท่ที่สุดในโลกกลับมา เธอจึงยิ้มพร้อมทั้งกล่าวว่ายินดีต้อนรับกลับมาจ้ะ